หนาวมือลืมเอาถุงมือมา อากาศหนาว ชอบ อากาศหนาวค่ะ วันนี้ฉันแต่งตัวเป็นโดราเอมอนมาเลย <laughs> ชุดที่ใส่อยู่ในห้องก็ไม่ถอดค่ะ เอากางเกงตัวใหม่มาใส่หลวมๆ <laughs> แล้วก็ใส่ทับไปเลย <laughs> แล้วก็เสื้อ <laughs> ก็ใส่ทับมาอีกซ้อนนึง <laughs> ถ้าถอดแล้วก็ใส่แค่ใบเดียวก็หนาว นะคะ ฉันไม่โทษใครเลย ฉันโทษตัวเอง นะคะ หนึ่งวันวันนี้ตั้งใจทำให้ดีที่สุดก็พอนะคะ เมื่อเช้านี้ มีพิเศษด้วยนะทุกคนจะบอกอะไรให้ว่า ไม่หลับค่ะนั่งสมาธิ ไม่หลับเลย ทุกวันจะนอนหลับนะ <laughs> ครึ่งหลับครึ่งตื่น แต่เมื่อเช้านี้ไม่หลับไม่ตื่น <laughs> ตื่นค่ะ นั่งสบาย เพราะมันแค่1 ชั่วโมงอะค่ะทุกคน อุ้ยหนาวจริงด้วยแหละ มือหนาวอะ คุณยายก็ใส่ถุงมือแล้ว เราไม่ได้ใส่ โอ้ย โอ้ย มันจะหนาวแท้ ดูท้องฟ้านะคะ เมื่อคืนนี้ถ้าออกมาดู เดือนนะคะ จะสวยมากๆเลย แล้วคืนนี้ก็สวยค่ะ เพราะท้องฟ้าญี่ปุ่นอะค่ะสูง นะคะ เวลาหน้าหนาวแล้วแบบ บรรยากาศมันจะนิ่งมากค่ะ บวกกับ แสงสว่างแล้วก็โอ้โหเลยนะคะ ไม่ทันไปเขียวไปแดงกับเขาเลย นะจ๊ะ ทันไหม เหนื่อย ขึ้นนาน ขึ้นนาน เหนื่อย แย่แล้ว หนาวมือ ต้องเอา ใส่ในกระเป๋าไว้แล้วค่ะ สวย ขาดไม่ได้ ต้องใส่กระเป๋าเตรียมไว้ ลืมมีเยอะแยะเลย ที่ซื้อไว้ ถุงมือ สำหรับปั่นจักรยาน โอ้ยมาเมื่อยแท้แหม่ หนาวด้วย สมุย สมุยโย บริษัทก่อสร้าง พนักงานก็คงจะเป็นบริษัทเดิมๆหรือเปล่าไม่ทราบนะ เคยสร้างบ้านเธอ เคยสร้างที่ตึกเธอ เอาเจอเธออีกแล้ว อะไรประมาณนั้นนะ โอ๊ย หนาวมือ ส่วนรถเขา ไปเลย ลุยลุย เนี่ย เวลามานะคะ แทบไม่ต้องปั่นเลยอะทุกคน ปล่อยอย่างเดียวค่ะปล่อยไปเลย ลุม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  ปล่อยไปเลย เอ้ยชะลอสิ ไปเคียงไฟแดง เอ้ย หนาว อันได้เจอพระเอกของเราด้วยแหละ ไม่ต้องโทรนัดเลยรู้เวลา เมื่อเราปล่อยปลาเสร็จเราต้องมาเวลานี้ หลบหน่อยพระเอกมา ใครเห็นบ้างคะพระเอก ใครเห็นบ้างคะ เห็นไหมคะเห็นยังคะ โย โย โยไซมัส ไม่มีมารยาทในการทักทาย เอาเถอะแม่ โอ้ย สวย ไปแล้วค่ะทุกคน ลาไปก่อนค่ะ หาคุณหมอ ไม่มีที่จอดจักรยานซะแล้วเรา เยอะละอดุสุล เต็มไปหมดเลย เพราะอันちょうどいいくらいじゃん。よかった。やった。おはようございます。ちょうどいいくらいやね、今日。 <laughs> ลาไปก่อนจ้ะ หาหมอวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่ 16 เดือน 12 ปี 2567 หรือปี 2024 เอ้ย อย่าไหลลูก ลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ พามาส่งจนถึงหน้าคลินิก ทำงานกันแล้ว นะคะ นี่คือความ รับผิดชอบของเขานะคะ ของคุณเตแปด ไปแล้วค่ะทุกคนเขาห้ามถ่ายรูป เสียมารยาท บ๊ายบาย หนาวมือมากเลย ดูสิ หนาว เย็นเย็นเย็น สวัสดี